สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด บิ๊กตู่มีหนาว ธรรมนัสดูดพรรคเล็ก ร่วมงานเศรษฐกิจไทย เหน็บรัฐบาลไม่เห็นหัว เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีที่โรงแรม โกลเด้นทิวลิป ซอฟเฟอริน พระรามเก้า ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สสจังหวัดพะเยาแกนนำพรรคเศรษฐกิจไทย ให้สัมภาษณ์หลังร่วมงานรับประทานอาหาร ถึงการชวนพรรคเล็กมาร่วมงานกับพรรคเศรษฐกิจไทยว่ามีหลายคนซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคมีความผูกพันกันมา ไม่ใช่เฉพาะเวทีการเมืองเช่นนายพิเชษฐ์ สถิระชวาล สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐรู้จักกันมาเกือบ สามสิบ ปี นายสุรทินพิจารณ์หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่เป็นนักต่อสู้บนเวทีประชาธิปไตยมายาวนานหรือนายพีรวิทย์เรื่องลือดลภาค สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยรักธรรมตนก็ชวนเขาเข้ามาร่วมงานกัน ก่อนหน้านี้ตนเป็นคนไปทาบทามพรรคเล็กมาร่วมงานกับรัฐบาลเอาชีวิตเขามาอยู่ตรงนี้ เราก็ทิ้งไม่ได้ซึ่งหลายคนตัดสินใจมาร่วมงานกับพรรคเศรษฐกิจไทยไปแล้ว เมื่อถามว่าตัวเลขในมือตอนนี้มีมากกว่า สิบแปด คนใช่หรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าประมาณนั้น หมายความว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าหลายคนอยากมาร่วมงานกับพรรคเศรษฐกิจไทยเราคุยกันมานานแล้ว ที่มาวันนี้น่ะหลายคนมีอุดมการณ์คล้ายกันโดยเอาผลประโยชน์ของชาติเป็นหลัก การเล่นการเมืองเราให้ความสำคัญและให้เกียรติทุกพรรค กว่าจะมารวมตัวกันมาเป็นพรรครัฐบาลได้แต่เวลาผ่านมา สามถึงสี่ ปีกลับ ไม่ให้ความสำคัญกับเสียงเล็กๆเหล่านี้ ทั้งนี้ยืนยันว่าไม่มีการแจกกล้วยอย่างแน่นอน ด้านนายพีรวิทย์เรื่องลือดลภาค สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยรักธรรมกล่าวว่า ช่วงนี้ปิดสมัยประชุมพวกเราจึงมาพบปะพูดคุยกับร้อยเอกธรรมนัสในฐานะเพื่อนและอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งรัฐบาลวันนี้มีมาหลายพรรค พูดคุยกันว่าจะไปในทิศทางแบบไหนอย่างไรส่วนอนาคตพรรคเล็กจะรวมหรือไม่รอยุบสภาแล้วค่อยว่ากัน เมื่อถามว่าการรับประทานอาหารร่วมกันวันนี้จะเป็นการกดดันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้หรือไม่นายพีรวิทย์ย้อนถามว่ากดดันเรื่องอะไรเรามีอะไรที่ต้องไปต่อรองกับนายก เราจะไปต่อรองเรื่องไหนถ้านายกและรัฐมนตรีทำงานจนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์โดยเฉพาะการแก้ไขให้กับประชาชน ถ้าพวกเราจะไม่ให้ความเห็นชอบ พวกเราก็เลวแล้ว ทั้งหมดขึ้นอยู่ที่ตัวนายกไม่ใช่ตัวสสที่มาวันนี้ นายกไม่ต้องกลัว ทำงานให้เต็มที่ พวกเราไม่ได้ต่อรอง แต่น่าจะเป็นอีกหนึ่งเสียง ที่กระตุ้นให้นายกทำงานอย่างเต็มที่และยุติธรรมที่สุด เมื่อถามว่าจะต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีหรือไม่ นายพีรวิทย์กล่าวว่า เรารู้อยู่แล้วว่านายกไม่ให้ จึงไม่ได้คิดเรื่องนี้ในสมอง ยืนยันว่าไม่มีคำว่ารัฐมนตรี แม้แต่คำเดียวในวงกินข้าว ความคืบหน้าล่าสุด ก้าวไกล ซัด รัฐบาลไม่สืบหาตัวการใหญ่ ค้ามนุษย์โรฮิงญา ชี้ยังมีระลอกใหม่ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อ รองเลขาธิการพรรคก้าวไกล กล่าวถึงกรณีที่มีรายงานข่าว เมื่อ สิบ มีนาคมที่ผ่านมาเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ ชาวโรฮิงญาระลอกใหม่เกิดขึ้น อีกครั้ง เริ่มตั้งแต่การขนลงเรือมาจากรัฐยะไข่ ประเทศเมียนมา เข้ามาประเทศไทยที่จังหวัดระนอง เอามาทิ้งไว้ในกลางป่าโกงกาง โดยตรวจพบและควบคุมตัวล่าสุด สิบสี่ คนอยู่ในสภาพอิดโรย รอนายหน้ามานำส่งข้ามแดนไปยังประเทศมาเลเซียอีกต่อหนึ่ง ชาวโรฮิงญาเหล่านี้ต้องจ่ายเงินให้กระบวนการถึงรายละ ห้าหมื่นสองพัน บาท ทั้งนี้จากข้อมูลตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา มีรายงานการควบคุมตัวผู้หลบหนีเข้าเมือง สองร้อยห้าสิบเอ็ด คน คนนำพา สี่ คน และผู้ให้ความช่วยเหลืออีก สามสิบหก คน นายรังสิมันต์โรมยังกล่าวอีกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องใหม่ ไม่ว่าเส้นทางที่ใช้ การเก็บค่านายหน้า การเอาคนมาปล่อยไว้กลางป่า ล้วนเป็นรูปแบบเดิมๆที่เคยเกิดขึ้นมาตลอด และไม่ใช่ไม่มีใครเตือน ตนนั้นเตือนเรื่องนี้ดังๆ ผ่านการอภิปรายทั่วไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง เมื่อ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทว่าคำตอบจากผู้นำรัฐบาลอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีแต่ข้ออ้างว่าผลงานดีขึ้นเรื่อยๆ อะไรผ่านมาแล้วก็ให้เป็นเรื่องของอดีต ซ้ำยังพูดจาดูเบาต่อสิ่งที่เจ้าหน้าที่ ผู้มุ่งมั่นไขคดีอย่าง พลตำรวจตรีปวีณ พงศิรินทร์ อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด และอดีตหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีค้ามนุษย์โรฮิงญา ประสบจนต้องลี้ภัย ออกนอกประเทศ ปัสสาวะ ให้ผู้ได้รับความเดือดร้อนต้องไปต่อสู้ดิ้นรนเอาเอง ไม่ได้แยแสต่อสถานการณ์การค้ามนุษย์และความเดือดร้อนของคนทำงานเลย ถ้าภาครัฐยังทำหูทวนลมต่อเรื่องนี้ไม่คิดสืบสาวไปยังผู้มีอำนาจที่อยู่สูงไปกว่าพลโทมนัส คงแป้น อดีตผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบก และไม่คิดดำเนินการเพื่อคืนความเป็นธรรมให้กับพลตำรวจตรีปวีณ ก็ไม่ต้องหวังว่าการค้ามนุษย์จะยุติหรือคลี่คลาย มันจะเกิดขึ้นไป และจะไม่ลดระดับความรุนแรงลง ผมหวังว่าหน่วยงานภาครัฐที่รับผิดชอบ จะมีคำตอบต่อเรื่องนี้ไม่ว่ารัฐบาลกองทัพเรือที่ดูแลน่านน้ำที่ขบวนการพวกนี้ใช้ขนคนเข้ามา สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่ต้องดูแลการเข้าออกผ่านแดน ไปจนถึงตำรวจและกองทัพภาค ในพื้นที่นายรังสิมันต์ยังกล่าวอีกว่า ในวันที่ สิบหก มีนาคม คณะกรรมาธิการ กฎหมาย การยุติธรรม และสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรจะพิจารณาศึกษาข้อกฎหมาย และแนวนโยบายในเรื่องดังกล่าว โดยจะเชิญ ผบตร ผบทล ผบช พเก้า อธิบดีกรมราชทัณฑ์ และอดีต ผบตร ในช่วงที่มีการมีคดีค้ามนุษย์ ปี สองห้าห้าแปด มาร่วมชี้แจง หวังอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือจากทุกท่าน มาร่วมด้วยตัวเอง เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง บทเพลง บทเดิมของประยุทธ์จันทร์โอชา บทเพลงอำนาจ จากการรับประทานอาหารกลางวัน ร่วมกันณบ้านป่ารอยต่อ ก็พัฒนามาเป็นงานเลี้ยงสังสรรค์ ณสโมสรราชพฤกษ์ บทเพลงนี้ ร้อยเนื้อทำนองเดียว คนร้อง ณบ้านป่ารอยต่อ เป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ร่วมกันในการตักกุ้งทอดกระเทียม และเมื่อพัฒนามาร่วมกันร้อง ณสโมสรราชพฤกษ์ เสียงนำยังเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เสริมเติมประสานกันคึกคัก เป็นเสียงจากนายอนุทินชาญวีรกูล เป็นเสียงจากนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ เป็นเสียงมาจากนายวราวุฒิศิลปอาชา บทเพลงเดิม คนร้องก็หน้าเดิม ความอบอุ่น สัมผัสได้จากบ้านป่ารอยต่อ ความคึกคัก หนักแน่น อันสัมผัสได้จากสโมสรราชพฤกษ์ ดำเนินไปอย่างมั่นใจ มั่นใจในสถานะ มั่นใจในอำนาจ มั่นใจว่าถึงอย่างไรก็สามารถเดินหน้าไปได้ ผ่านญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ ผ่านร่างพรบงบประมาณ สถานีสุดท้ายคือเดือนมีนาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก มั่นใจว่า อำนาจไม่เพียงอยู่ในมือจนถึงเดือนมีนาคมและการเลือกตั้งที่ตามมาอีกไม่กี่เดือนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ถึงมีการเปลี่ยนแปลงแต่ สองร้อยห้าสิบ สว ก็ยังอยู่ในมือ โอกาสของพรรคเพื่อไทยที่จะกำชัยชนะ มากเป็นลำดับหนึ่ง ยังคงเป็นไปได้ แต่เมื่อนำ สองร้อยห้าสิบ สว ผนวกเข้ากับพันธมิตรที่มีอยู่จากบทเพลง ในสโมสรราชพฤกษ์ อำนาจก็ยังอยู่ในความยึดครอง ไม่ว่าจะเป็นบทเพลงที่ดังขึ้นณบ้านป่ารอยต่อ ไม่ว่าจะเป็นบทเพลง อันตามมาและดังขึ้นในสโมสรราชพฤกษ์ ยังเป็นบทเพลงเดิม ดังกึกก้องกังวานมาอย่างยาวนาน ยาวนานตั้งแต่ก่อนรัฐประหารเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ยาวนานตั้งแต่ก่อนรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด เป็นบทเพลงแห่งอำนาจ ประสานเข้ากับเสียงร้องไพเราะสนอพริ้ง เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา จากเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม้ชัยชนะจากการเลือกตั้งยังเป็นของพรรคเพื่อไทย แม้จะมีการมาเยือนของพรรคอนาคตใหม่ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อย่างคึกคัก แต่อำนาจก็ยังอยู่ในกำมือ ผลสะเทือนจากการเข้ามาของโรคระบาด แทบจะกลายเป็นศูนย์ ผลสะเทือนจากสงครามรัสเซีย ก่อขึ้นที่ยูเครนห่างไกลอย่างยิ่ง แผ่นดินนี้ยังคงงดงามไม่แปรเปลี่ยน เสียงเตือนจากผู้เฒ่าอย่างนายอนันต์ปัญญารชุน ว่า สมควรยุติ เปิดทางให้คนรุ่นใหม่ได้เข้ามาแสดงบทบาท ถึงจะรับฟัง แต่ดูเหมือนจะไม่ได้ยิน